เนี่ยนะคะทุกคนเห็ดนี่พิมพ์จะต้มก่อนนะคะ พิมพ์ถึงจะเอาไปปรุงในน้ำซุปอีกทีนะคะ เพราะดอกมันใหญ่แล้วก็มันค่อนข้างหนานะคะ เอาไปต้มให้เนื้อมันยุบแล้วก็จะได้สุกง่ายด้วยค่ะ เนี่ยนะคะ น้ำซุปเราได้แล้วพิมพ์ก็เอาเห็ดที่ต้มแล้วลงมาเลยนะคะ แป๊บเดียวก็ได้กินค่ะ วันนี้เราจะแกงแบบอีสานนะคะ ใส่น้ำปลาร้าเนาะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ แกงเห็ดแครอทใส่ผักชีลาวนะคะ ไปกินกันเลยค่ะ ดอกมันใหญ่นะคะ มันก็เลย ล้นหม้อได้เยอะนะคะทุกคน พิมพ์ใส่ข้าวโพดไปด้วยเพราะอะไรคะ เพราะว่าน้ำซุปมันจะได้หวานเนาะ นะคะ ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ไปทานด้วยกันเลยค่ะทุกคน ไปซดให้หนำใจเลยนะคะ จัง สวัสดีค่ะทุกคน นั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงเห็ดแครอท เห็ดแครอท เห็ดภูเขานะคะ เห็ดหน้าหนาว พิม ถ้าเกิดว่าฝนมันตกเดี๋ยวพิมจะพาเพื่อนๆไปเก็บอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้กินแต่แกงเห็ดอย่างเดียวล้วนๆเลย คือจะซดให้หนำใจเลยนะคะ กับข้าวเหนียวหนึ่งกระติบนะคะ นะคะ นะคะไม่ให้เป็นการเสียเวลาจัดการเลยค่ะ มาค่ะทุกคน เดี๋ยวพิมจะให้ดูเนื้อเห็ดนะคะ เนื้อเห็ดนี่มันตอนที่เรายังไม่ได้ต้มนะมันเนื้อจะแฟบๆนะคะ แต่พอต้มมาเนื้อมันฟูค่ะเพื่อนๆ ดูดิ ดูความหนาของเห็ดนะคะ แล้วเนื้อมัน เดี๋ยวพิมจะเทสให้ดูนะคะ แปลกอะเป็นเห็ดที่แบบ นะคะ เห็นเขาล่ำลือกันว่า Amazing นะคะ พิมก็เลยอยากลอง เนื้อเขามีความกรุบค่ะเพื่อนจ๋า พิมพ์ทำชิ้นแบบ สะใจไทยแลนด์ไปเลยนะเพื่อนๆ ดูสิคะ ชิ้นมันหนามากเลย นะคะ อืม เหมือนปลาหมึกอ่ะ แซ่บค่ะสมคำล่ำลือ อืม ต้องไปหาอีกแล้วเนี่ย ต้มใส่บวบนะคะ อืม พิมพ์ได้ดอกใหญ่ๆมาอย่างเยอะค่ะพิมพ์เรียกมาแกงเลยเห็นไหมคะ ใส่ฟักทองด้วย อันนี้พริกหวานตุรกีนะคะ อืม นัว ดูเนื้อค่ะ เนื้อหนามากเลย กรุบๆค่ะเนื้อบ่เละ อร่อยค่ะกรุบมากเลย นึกว่ามันไม่เผ็ดมันเผ็ดนะคะพริกอันนี้ พิมพ์ใส่ข้าวเบือไปด้วยนะ สำหรับคนที่ยังไม่เคยกินนะคะก็พิมพ์มาทำรีวิวแกงมันให้ดูเลยนะคะ เนื้อเหมือนเนื้อไก่เหมือนเนื้อปลาหมึกอะ่ะ เป็นเห็ดที่ต้มออกมาแล้วเนื้อฟูอ่ะเออตลกเนาะ แปลกเนาะ เต็มหม้อเลยอ่ะกินคนเดียวสองวัน <laughs> ฟักทองเฮ้ยเผ็ดค่ะเผ็ดลูกโดด อืม <laughs> เผ็ด ลูกโดดเผ็ดมาก โอ้ยเผ็ดจนน้ำตาแตก เนื้อหวานมากนี่ขนาดลูก ดอกบานๆนะเนี่ย ถ้าดอกวัยรุ่นจะขนาดไหนนะคะ สะใจไปเลยดูชิ้นเห็ดเดี๋ยว เนื้อไม่เละนะคะ เผ็ดเผ็ดลูกโดด <laughs> กินกับข้าวเจ้าพิมพ์ว่าก็เข้ากันนะคะ แต่ก็ต้มตั้งนานแต่เนื้อไม่เปื่อยไม่ยุ่ยเลยนะคะ อร่อยจ้า confirm อืม ดูชิ้นเห็ดพิมพ์ เนื้อหนานุ่มฟู อืม ข้าวติด ชูก็ติด อืมผักชีลาว เน้นๆเลยค่ะผักชีลาว ดูความฟูของเนื้อเห็ด เหมือนไก่ไหมไม่เหมือนค่ะไก่เหนียวนะเหมือนปลาหมึกมากกว่าพี่ว่า เอาละค่ะคุณผู้ชมพิมพ์มารีวิวแกงเห็ดแครอทให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะ วันนี้พิมพ์แกงแบบอีสานเนาะแกงใส่ ใบยะนางใส่ข้าวเบือนะแล้วก็ รีวิวเนื้อเห็ดว่ามันเนื้อใช้ได้ค่ะเนื้ออยู่ในระดับที่ว่า ให้ห้าดาวเลยค่ะนะคะเนื้อนุ่มฟูกรอบกรุบมีความกรอบกรุบนะคะไม่เละนะคะขนาดพิมพ์ใช้ดอกที่มันเป็นดอกบานดอกแก่แล้วนะคะแกงก็ยังอร่อยนะคะ เดี๋ยวรสชาติดีขนาดนี้เดี๋ยว ครั้งหน้าไปเก็บใหม่นะคะเพราะว่าต้องรีบไปเพราะว่า เห็ดนี้ออกหน้าหนาวออกแค่สามอาทิตย์เองนะคะต้องรีบนะคะออกอยู่บนเขานะคะแต่ช่วงนี้ติดเคอร์ฟิว <laughs> เคอร์ฟิวตุรกีอีกแล้วนะคะทุกคนเออก็เลยแบบเซ็งเลยนะคะ โอเคค่ะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะคลิปนี้พิมพ์ลาไปแล้วเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย